ขอความช่วยเหลือหน่อย
ติด
มาพี่ค่อยๆกระตุกลงมาข้างล่างนี่ ครับมามามา นี่ มา ลงเลยนะเว้ยมาลงมาเลย พี่แทนนะ
อันนี้เดินไปได้ป่ะพี่
เละเหมือนกัน
ต้องเดินทางนี้
นี่เดินตรงนี้ลื่นหน่อยแต่ไม่เละ
ทางนี้ใช่ไหมพี่
นี่ขอบเลยเดินได้ ไม่จมหรอกแต่ลื่นหน่อยต้องเดินระวังหน่อย เดินขอบเลย ถ้าตรงนี้จมหมด มีน้ำตกให้เล่นด้วยระหว่างทาง
ยากหน่อย แต่พี่ออสเขาเปิดศักราชแล้วอ่ะ ผมต้องดูอาจารย์ก่อนแล้วกัน
ช่วยไหมต้องช่วยไหม
ไป ไปเลย เดี๋ยวนะแกจะให้นี่เดินไปด้วยแกก็ถือกล้องให้แกด้วย ไป งานนี้มีเละอยู่แล้ว เละทั้งคนถ่ายเละทั้งคนขับ เดี๋ยวหน้ามันจะลื่นนะ โอ้ไป โอ้ เดี๋ยวนี้จะไปยังไงอะ
พอขี่ไปใกล้ๆค่อยซูมสอง พอขี่ไปใกล้ๆค่อยซูมค่อยอันแรกอ่ะ นึกออกว่า
เอาซูม5แล้วเนี่ย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
1 2 3 4 5เราต้องไปลายโหดๆ เละยันหัวบอกเลยเละยันหัว นี่มันคนป่าชัดๆรองเท้าไม่ใส่ บอกเลยมันมาก สภาพ ดีฝนไม่ตกเนี่ยขนาดนี้ อยากจะเอนดูโรอยากจะลำบากโหถ้าไม่ได้ยางเอ็นดี ตัวนี้นะเดี๋ยวบอกรหัสให้โหจิกอยู่ทุกแนวเลย ผมไม่เป็นวิบากหรอก แต่สัมผัสได้ว่ามัน เอาอยู่อ่ะเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยสบาย ลื่นๆเละๆชันๆเนี่ย ไต่เพลินเลย รอแม่บ้านก่อน รอแม่บ้านเละก่อน ไปกันต่อ เงียบสงบ เป็นกันเอง โอ้ทางสบายคนนี้ไม่มีอีกแล้ว ชิลจัด
โอ้แล้ว ไปเลย อ่ะ โอ้ยเหี้ยลื่นแล้ว อ่ะ
ถ่ายนู่นด้วยเห็นใครอะตูดแดงๆ
เดี๋ยวเด้โอ้คนถ่ายเดินไม่ได้แล้ว เอาไปไปไปเลย เอานะ
เอ๊ะ เวฟหายไปไหน
ได้คลิปไปขิงน้องเลยเอาไว้ตัดด้วย
นึกถึงตอนกลับด้วยนะ
ไม่มันเก็บแรงขากลับด้วยนะ
อ้าวพี่พิมเดินมาไง
นี่
ไปไหนพี่
ไปนี่ได้ไปนี่ได้เนี่ยลอยขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้
ติด
ติด
ยกหน่อย ไปช่วยไหม กลัวคนข้างหลังอ่ะ
พี่ขึ้นซ้ายนะพี่
จาก2ไปลงไอ้จาก1ไปลง2
เนื้อตัวสะอาด ปราศจากขี้โคลน ถุงเท้าขาด ไม่เลอะเลย ไม่เลอะ ไม่เลอะ